If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับ 12 iwinr นะครับกับผม อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าค่าย PG เพื่อนรักเรามีอะไรกันบ้างนะครับกับกลุ่มแกนแจ็คพอตนะวันนี้เขาแจ้งเกมอะไรกันบ้างก็อยู่ในช่วงตี 3ถึงตี 5นั่นเอง ซูชงซูชิก็มากับน้องพูดจิ๋วของเรานะผมใครที่อยากดูช่วงเวลาแบบนี้ก็ พูดคุยกันในกลุ่มนะลิงก์อยู่ที่แม่แรกใต้คลิปแหละ นะเลื่อนลงไปดู โอ้ยเก้าอี้ก็ดังออดแอดออดแอดซะเหลือเกินอ่ะก็คลิปนี้ไม่ดับหนุนให้เราเล่นตามแต่อย่างใดดูว่าบันเทิงเท่านั้นนะ อยู่กับสมบัติของผู้จิ๋ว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  ให้เสพเราไทยโดยไอตี มาก็พกมา300เลยนะครับผมวันนี้ก็ มาดูกันดีกว่าครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่าในวันนี้ ก็จะตึงหรือว่าจะไม่ตึงนะครับก็มาติดตามกันได้โดยการกด sub กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เป็ด5กันเลยนะผมกับทุน300ไปเพื่อนเติบเปิดประเดิมมาก็โบ๊ะบะกระลำดอกกันแล้วว่าเพื่อน อู้เกือกมา ฟาดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ฮัลโหล baby say hi ด้วยคิวคิวต่อด้วยอะไรไหมเพื่อนเอ่ย เจเจโอ้โหเคมาแทน เคว่าขอตัดหน้าก่อนเรียบร้อยเจมาแน่นอนจังหวะนี้สวยงามพระราม9พระราม8กันเลยว่ะเพื่อน สวยลุยสวยรน แล้วแบบนั้นสิ161นะครับผมเปิดประเดิมมาด้วย เลขสวยกันเลย6161หวยออกใช่หรือเปล่าวะ <laughs> มาเราจะเล่นเหลือ20หมุนให้มันเหลือ20หมุนแหละค่อยกดเพิ่ม bet หรือว่า จะยังไงก็รอดูรายมันก่อน รอบสุดท้ายว่ายังไงโอเคมาอยู่ลูกหุ้ยเกือกมาเพื่อนมาอีกหรือเปล่าเกือกมาฟาดหน้าไปโอเครู้เรื่องมีเหลืองกระเทียมกระเทียมจงกระเทียมเจียวกระเจียวทอดกันเลยท่านผู้ชม หมดปิดก่อนมาเพิ่มเบียชกันดีกว่าเพื่อน10 บาทกันไปเลยเทอร์โบไป เทอร์โบไปหนึ่งทีล้างความจังไรกันไปก่อนเคมาสวยงามหลอมๆแหลมๆกระจงกระจงกระจุงกระจิ๋มยังไงครับลูกเจมาสวยงามเลยลูกเอ๋ยยังไงครับยังไงโอเคแก้วเบียร์มา ให้ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อรอเพื่อนเอ๋ยเคบอกเอไปกลายเป็นขาไปเลยเอเค หรือว่าเคเอก็ค้าไปนะ <laughs> มุกนี้อะไรวะเนี่ย พูดคนเดียวก็เงาเงาง่อยๆนะ ไปเรื่อยๆเรียงๆกันไปโอ้เกือกมาโอเครู้เรื่องมีเหลือง มีเหลืองไหมลูกยังไงไอเคลูกพ่อมาว่ะเพื่อนเลยช่องที่3กระโดดกันไปลูกโอ้โหคิวเรียงลายและลายล้อมแสงมันแรงทะแยงตาแสบตาทะลุตากันหมดแล้วจังหวะนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องไอเจจ้ามาเลย มา เรื่อยๆเรียงๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมคือค่อนข้างที่จะแหลมโบบากระลำดอกกันอยู่นะครับวันนี้ เอาสิเอาสิพี่ลูกพ่อล่อเพื่อนไอสิบไอสิบลูกพ่อล่อเพื่อนเข้าไปจังหวะนี้โอ้ my god เชื่อมไกลถึงดาวอังคารกันเลยแต่เสือกติดขึ้นมาด้วยโอ้โหยังไงครับตอนเลี้ยว3ก็มีวายกันอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ติด AA ติดใจไม่ลูกทุกเจยังไงฮัลโหลติดขนมปังแทนตัดหน้าเข้าไปจังหวะนี้ขับเฉียวดังแฟ้วกันไปเลยนะครับโอ้โหแม่เกิดเขาเรียกว่าแย่งซีนกันออกกันเลยนะครับผม ไอเจนี่มาบ่อยจัด มา นี่ก็ภาคเรือยาวอีกกูวันนี้เล่นสล็อตนะครับผมเล่นให้มันเล่นยังไงเล่นด้วยการพูดกันภาคนั่นเอง <laughs> ยิงมัน ลองเล่นแล้วก็พากกันไปดูนะท่านผู้ชมนะ เพิ่มอรรถรสในการเล่นหัวร้อนก็นะ ด่าได้ด้วย <coughs> แต่ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะบอกไว้ก่อนดูความบันเทิงดีกว่า อู้เจ อู้อู้ลองอู้กันเลย ตัวแตกหยุ่มหยิมอยู่นะมันแบบยังไงวะกูจะหมดตัวแหละ <laughs> มึงดูแล้วกันเพลินเพลินไปน้องเหลือ6 บาทแล้วเผลอแป๊บเดียวเผลอไม่ได้จริงๆนะครับผมเขาเรียกว่าแอบเพิ่ม bet กระโดด bet ก็หมดตูดกันไป เอาสิพี่ยังไงครับกลับมาได้หรือเปล่าจังหวะนี้14 บาทแล้วโอ้โหเกือกมาเต็มจอกลับมา300เหมือนเดิม เอาดิเขาเรียกว่าฟื้นคืนชีพแต่นกฟีนิกซ์ไงน้องเล่นไหนก็ได้ไม่หมดจังหวะนี้ เนี่ยเล่นแต่มาใช้หัวโอ้โหตอง3เลขสวยจัด4ตัวเลยนะ3 3 3 3ไหล3ขออนุญาตกลับมา10 บาทก่อนแล้วกันครับตอน10 บาทเจ็บเกินเมื่อกี้ เล่นเป็น30นะกระแทกหน้าเข้าไปเมื่อกี้โอ้โหหน้าชาเลยกูจังหวะเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเอาซะแบบเกือบเม็ดตูดกันเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้น้อง bet 10 บาทขึ้นฟรีครับผม17หมุนซะด้วยเอาเรื่องจัดกี่ตัววะ5ตัวไหมเมื่อกี้โอ้โห มาดูกันว่ามันจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับผมกับฟรีนี้นะ ก็ลุ้นให้มันติดคูณเยอะๆก่อนนะครับผมแล้วค่อยแตกทีหลังแบบจั่วแบบทั่วเดียวจบเลยแบบเขาเรียกว่าหลอมๆแหลมๆแบบนี้ไม่เอานะ เอาดีเอาดีเพื่อนเอาสักหน่อยขอแบบติดอะไรก็ได้นะครับผมให้มันเพิ่มคูณกันไปก่อนนะตอนนี้ รู้เรื่องเลยค่อยๆไปขยับไปทีนิดทีละคูณไหนเพื่อน คือแตกยังไงก็ได้อะเพื่อนคำนวณขอให้มันติดคำนวณเนี่ยยังไงก็ได้ตอนนี้เอาคูณก่อนยังไงเพื่อนในพูดจิ๋วไอ้เพื่อนเลิกเพื่อนรักข้างเรียมโหดโจะเข้าไป10มาโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเอมาลูกช่องแรกโอ้โห อะไร โชคไม่เข้าข้างหรืออย่างไร เก้าอี้ก็ดัง ESR SR ซะเหลือเกินกูจะตกตอนไหนก็ไม่รู้แล้วภาคอยู่เฮ้ยยากหลังตายคาที่ก็นะท่านผู้ชมอย่าลืมมารับกันด้วยนะ เอาดิมา7วันสุดท้ายท้ายที่สุดหรือเปล่ายังไงฮัลโหลเดี๋ยวจะจบคลิปกันไปแต่ขอโทษกันมาเลยก็ได้นะเป็น10 บาทนี้ เฮ้อโอเครู้เรื่องเกือกมาฟาดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้อะไรเซฮายมาหรือเปล่าครับผมโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยยังเงียบเหงาอลังการงานสร้างกันอยู่ โอเคเอมาอยู่ จะหมดหมุนแล้วเราขอถอแตกเลยเพื่อนนะนะนะลูกนะนะพอแล้วอุ้ย10มาแน่นอนเคมาสวยงามอย่างนั้นแหละครับผม378ขึ้น808ไปแล้วยังว่าดีเลข10มารายเรียงและเรียงรายแล้วยังไงต่อฮัลโหลโอเคขนมปังเต็มจอไปเลยพี่ขึ้น 1K สักทีกูจังหวะนี้ท่านผู้ชม โอ้โห947สองบนนี้มันจะแถมหรือเปล่าวะ ได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรียงๆนะผม ไม่รีบไม่ร้อน อย่ารีบอย่าร้อนเล่นแบบนี้มันต้องใจเย็นๆใช้หัวใช้หัวใช้หัวร้อนในการเล่น เกี่ยวไหมวะเนี่ยอย่าร้อนอย่าร้อนพูดเล่นนะครับผมลองใจเย็นนะใจดีสู้เสือ เสือตะปบตายคาที่เขาว่าไปยังไอ้ อันนั้นแหละเพื่อนคู่ปางเข้าไปหนึ่งทีโจเข้าไป784นะครับจังหวะนี้ยังไงแตกโบบากันลำดอกแม่ลูกเอ้ย ขึ้น2,000เลยครับท่านผู้ชมดอกนี้นะเป็ด10 บาทนะโอ้โหเอาเรื่องนะครับดอกสุดท้ายนี้ก็โอเค ไม่น่าเกลียด โอ้โห ที่จริงน่าจะควรพอได้นะครับสำหรับมนุษย์มนงธรรมดาแต่ว่าเฮียไม่ใช่มนุษย์มนงธรรมดาจะเล่นต่อไป30กันเลยแล้วกันเพื่อนเลย ควาบเข้าไปเอมาเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปไม่มันนะครับท่านผู้ชม คุณรู้ว่าพวกมึงแอบชอบให้กูแบบหมดตูดนะรู้เลย ที่ดูกันอยู่แบบวัดแล้วรอให้กูหมดตูดอยู่ใช่ไหม <laughs> จัดให้เลยมาไม่ถึง 10K ไม่เลิกแต่ถึงไม่รู้ ขอ 5K แล้วกัน 5K ก่อนนะครับอันดับแรกนะ เราค่อยดูลายว่าจะต่อหรือเปล่านะครับผมไอ้เอ้ยอย่างนั้นละลูก แสบคอที่ไหนกูตะโกนมากเกินข้างบ้านด่าแล้วเปล่าไม่รู้ไก่โฮมาแล้วตอนนี้ ไก่ตื่นกันแล้วนะผมตอนนี้นะท่านผู้ชม รอซะแบบ แน่นว่างกันไปเลยวันนี้ปั่นแบบนี้นะไออาร์ ว่าแปลกๆเลยนะ40 บาทกระแทกหน้า50 บาทเลยไหม50 บาทเลยกว่าป้างเข้าไปป้าง2ป้าง3ไปป้าง4 1 ทีโอ้ my god โอ้ my god พอพอพอลูกพอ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  มาเถอะมามามาเถอะมาเถอะเพื่อนมาหน่อยนะมาอีกทีโอ้โห เรียบร้อยกว่าเม็ด กว่าเม็ด นี่คือใช้หัวเล่นอยู่ครับใช้หัวเล่นอยู่ หัวร้อนไงเบ็ดร้อยไปเลยทีเบอร์เอาสักทีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะเองอ่ะมาเถอะ ขอบใจ ให้หมดนะให้หมดตูดกันเลย โอ้ไม่ง เอายังไงดีวะ50 บาทไหมเพื่อนคิดว่า50 บาทพอ ลดก่อนลดก่อน ปั่นใหม่ตรูแม่เอ๋ยมา โอเครู้เรื่อง กระเทียมเจียวกระเจียวทอดอย่างนั้นแหละสวยงามเลยมีไวน์ด้วยเพื่อนผู้ชม โชว์เข้าไปหนึ่งที Q A A Q A Q แล้ว I Q I A ต่อเลยยังไงต่อครับเกือกมาช่องแรกจงเผยออกมา จงหล่นมาscatter อยู่นะมา scatter โอ้โหสุดยอดกระเทียมเจียวกระเจียวทอดกันเลยท่านผู้ชม เป็น50นะถ้าแบบฝืนใจแบบกัดฟันกด bet 100เมื่อกี้น่าจะขึ้น bet 100กันนะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะผมกับ free spin นี้เสียดายมากเสียดายแปรบกันเลย ไม่ค่อยจะติดคำนวณซะด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องเริ่มก่อนครับผมที่1คูณ1คูณแล้วยังไง ปึ๊บโอเค สวยงามเลยโอ้โหเคมาแน่นอนจังหวะนี้ครับผมมีเชื่อมมีเชื่อมจังหวะนี้มีเชื่อมเชื่อมอะไรบ้างไหมวันเนี้ย ดูก่อนไม่มีอะไรเชื่อมเลยโอ้โหมันแบบอะไรวันนี้มาทำมะเขือปอแปะหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยแกล้งพลัดหรือเปล่าเพื่อนนะติดลิ้นพันกันไปแล้วกู ไอ้ ผ่านได้แหละสวยงามเลย ไหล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 ไปสิครับลิ้นไก่สั้นไม่กูจังหวะนี้ฮัลโหล สุดยอดสุดยอดทางพร้าวแก้วเบียร์แก้วบงแก้วเบียร์ยังไงมาให้หมด อยากได้ซิก้าตัวม่วงอะแพงเห็นเขาว่าแพง มีใครเคยได้เต็มจอบ้างหรือเปล่าวะ น่าจะหายากน่าดูนะแพงจัดเลย เจมาเจมาลูกสวยงาม20 20แล้วยังไงต่อฮัลโหล baby ตอนนี้อยู่ที่คูณ9แล้วนะผมเหลือ5หมุนมา โอ้โหไม่ค่อยจะติดคำนวณเลยว่ะเพื่อน love เม็ดหรือเปล่าไอเจเพื่อน love เพื่อนรักข้างเรียบโหดแต่ว่านี้ติดคิวคิวมาครับผมสวยงามอย่างนั้นเลยลูกพ่อรอเพื่อน อู้เอมาเอมาอู้10มาก่อนตัดหน้านะจริงลงมือครับผม880แล้วก็ยังไงต่อโอ้โหเกือกมาฟาดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ว่ายังไงต่อเอไม่จะลงมาสักทีนะครับผมโอเคครับผมเขา อะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะวะ warp ลงมา warp ลงมา warp ลงมาเฉยโอ้โหเต็มจอท่านผู้ชมเมอร์ซี่โอ้ my god ได้ไปม่วงด้วยเมื่อกี้เห็นโอ้โหอะไรตื่นเต้นเลยกูอะไรวันนี้อยู่ๆก็มานะผม โอ้โหโคตรไหลเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือช็อต the best จริงๆเลยนะครับโอ้โหกันดัจจริตพูดอังกฤษอีกกู 20K ท่านผู้ชมยังเหลือ2หมุนอีกแล้วนั่นน่ะ ทางเข้าไป1ที720นะครับผมอยากเรียกไงต่อเพื่อนเอ่ยแจกแถมรถแรกแจกแถมเหลือเกินนะพูดจิ๋ววันนี้ โอ้โหคือเคี้ยวจะหมดตูดกันแล้วนะครับขึ้น 20K เฉยนะครับมึนงงงงงวยและงวยงง ได้ไป15หมุนนะครับผมได้ไป22,000โอ้ my god โคตรไหลนะครับช่วงเวลานี้เป็นว่าโอเคเบตงกว่าจะขึ้นกว่าจะแบบ แตกนะครับผมก็เกือบเม็ดตูดกันไปเมื่อกี้ก็เป็นว่า ก็ขี่จักรยานในการรับชมกันด้วยนะก็ใครอยากรู้ช่วงเวลาลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเลยกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมก่อนนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย